ครับพบกับ ช่องเกษตรพืชผักครับวันนี้มาดูแปลงนี้ครับ แปลงนี้339ครับแปลงนี้4ไร่ ใกล้ได้เกี่ยวแล้วครับ แปลงติดกันนี่เขาขายต้นสดไป ตอนนี้ปลูกใหม่แล้ว นะครับน่าจะไม่กี่วันก็เกี่ยวแล้วครับเนี่ย วันเกี่ยวไม่ได้มาดูครับเกี่ยวไปแล้วครับ แปลง4ไร่ ปีที่แล้วได้ 7.6 ตันปีนี้ได้ 7.2 ตันครับ ไม่ใช่ปีนะครับรุ่นเขาจะปลูกมาเป็นรุ่นปีหนึ่งประมาณ2รุ่นครับ เพราะว่าหน้าฝนมันทำไม่ได้น้ำท่วมตรงนี้ วันเกี่ยวไม่ได้มาดูครับได้ 7.2 ตัน คิดไปก็ได้ประมาณ 1.8 ตันต่อไร่ก็ โอเคอยู่ครับ โลละ8.50 บาท 9 บาทต้องวัดความชื้นครับ 30% ไม่วัดนี่8.50 บาท หรือ8.60 บาทเลยครับไม่แน่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวผมถามเขาอีกทีนึง ดูครับถามดูว่าได้กี่ตันวันนี้ เจ้าที่4ไร่นะครับว่าพอดีผมไม่ได้ถ่ายผมไปถ่ายคลิปควายก่อน มาไม่ทัน บอกพวกเลี้ยงงัวแม่เอาจังบ่ได้เกี่ยว
โอ้ยมันมาเอาอย่างนี้ กัน
ไว้ให้มันยาวๆหน่อย ถ่ายรูปไปเบื้องได้แล่นบนหัวกินหัวคมน่ะ ได้จากตัน
7 ตัน 2อ่ะ
7 ตัน 2ลดลงมาซะนะ
ลดลง ต่ออะไร
เว้นบ่เว้นเลย7 ตัน 2
อยู่แต่
ได้จากบาท
8 บาท 60 ตังค์
8.60 บาทครับบ่วัดซื้อ
วัดบ่ได้
วัดก็
38
วัด9 บาท9 บาทเด้อ วัดเท่าไหร่9 บาท
วัดมันก็บ่หันแล้วตอนขึ้น38นะ
บ่หาวัดนี่หาวัดได้นี่เท่าไหร่
วัดได้นี่ก็ตั้งไว้130
130ตกจากบาทวะ
9 บาท
9 บาท
8 บาทหลาย อันนี้ก็129 บาทนึง บาทเดียวนะ
โอ้บาทเดียวนะ โอ้ คือวัดเสียเวลาเนี่ย เป็นไปหนองไผ่ไปอยู่หนองไผ่ก็9 บาทวัดสิ้นกันละ
มันก็ตั้งไว้อยู่ความตื้นมันบ่ได้ดอก บาท2 30นี่ก็38นั่นน่ะ
138เมื่อ
ฮะ
จากเมื่อเนี่ย
130
130เกินมาหนึ่ง เกินมา10 วันครับ มาบ่ทันซ้ำอ่ะเกี่ยวอย่างมงนะ
โอ้โหที่นี่
เขาติดต่อให้ไปให้ควายอยู่หนองไผ่วะ ก็ไปเอาเงินจากน้อยก่อนนะวะ ก็ได้โห พันกว่าบาทก็เอาแล้ววะ
ลองซื้อบ่เฮิงดอกยังซื้อให้ อยู่นี่นะ เขียนตั้งไว้130 บาท ความตื้น30นะ
มัว
ตอนนี้38มันเนี่ย
โอ้ฮอนเหรอวะฝนตกนี่ไง
เอาใจ
ฝนตกนี่เนี่ย
ตกกระตกธรรมดาอย่าเอา ล้ม
เห็นท่านบ่ เห็นเสียงไหมบ่ บักเห็บเม็ดห่อห่อเต็มมือเนี่ย
ลมบ่
โบลมเห็บลง เบิ่งในคลิปนะ
ตกหรอกว่าไง
ตกแล้วเมื่อวานเนี่ย
ว่ามือนี้ มืออื่น มือที่สองนะ
เบิ่งอยู่เชียงใหม่เมื่อวานนี้ โอ้ฮ้อนจังอะเอาจังอะ บ่เหลือ บรรยากาศแบบนี้ฝนตกแน่นอน
ย่านฝนตกใส่ก็เลยเฝ้าดูต้น